เวียร์ตอบแบบนี้หลังโดนถามต้องขออนุญาตเบลล่าเรื่องไปเที่ยวมั้ย เป็นพระเอกที่ชีวิตดีๆ ขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศซึ่งแฮปปี้ทั้งเรื่องการงานและความรัก หนุ่มคนนี้ก็ไม่น้อยหน้า เพราะปลูกต้นรักกับนางเอกรุ่นน้องอย่างเบลล่าราณีมาได้ถึง 8 ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเวียร์นั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวนั้นรักสัตว์แถมยังมีสุนัขแสนรักชื่อพี่เวอีกด้วยโดยใน YouTube ช่องเวียร์แคชชั่นนั้นพี่เวียร์ได้โพสต์คลิปเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งในคลิปเพื่อนร่วมทางของพี่เวียร์ได้ถามเกี่ยวกับเบลล่า ถามว่ามาเที่ยวแบบนี้ต้องขออนุญาตเบลล่าไหม ซึ่งพี่เวียร์เองได้ตอบกลับว่าต้องขออนุญาตด้วยเหรอ ซึ่งพี่เวียร์บอกว่าไม่ต้องขอ เพราะผมเป็นคนจริง และที่สำคัญไม่มีคลื่นโทรศัพท์ด้วย ไม่ต้องคุยไม่ต้องรายงาน เพราะมาพักผ่อนเดี๋ยวก็รู้ ไปแอบคุยอยู่ครับ ถึงแล้วครับ ดูก็รู้เลยนะคะเนี่ย ว่าอนาคตกลัวภรรยาแน่นอน